สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ E-JU Cafe นะคะ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญมานะคะ คือน้องหญิงกับน้องไตเติ้ลค่ะ เอาแขกรับเชิญ
อ้าวนี่อะไร แขกรับเชิญ โผล่คนละที่เลย
วันนี้
อ่า
ออกผิดรู
เออวันนี้เราจะมาหามุมถ่ายรูปสวยๆน้องหญิงกับน้องไตเติ้ลนะคะ
เดี๋ยวพาเที่ยวกัน
ว่าที่ E-JU Cafe นี้มีมุมไหนที่แบบน่าถ่ายแล้วสวยกันบ้างนะคะ ไปกันเลย
ไปค่ะ
ไปกันเลย ตามมาค่ะ เออ ลองเข้าไปถ่ายสิ
แก้วกาแฟ
ค่าค่า
อาจารย์ตัวเอง เดี๋ยว เดี๋ยวตั้งกล้องขอตั้งสติก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปสวยๆให้นะหนึ่งสองสาม สวยค่ะ ผ่านค่ะ อ่า น้องไตเติ้ลถ้าโพสแบบสไตล์แบบเป็นของตัวเองเลยนะน่ารักหนึ่งสองสาม
ถ่ายสองคนไหม
อ่าไปถ่ายกันสองคนนะ แบบเอาเอาหันหลังแบบติดกันเลยอะน้องหญิงเอาขาออกมาชี้ออกมา นับหนึ่งสองสาม อันนี้อันนี้ติดขาไปหน่อยนึง
ขาใหญ่
อ่า ตอนนี้แสงก็ยังแรงอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องรออีกสักพักเราจะมา
เอาไปถ่ายในสวน
ถ่ายกันใหม่ ไปมุมต่อไปกันเลยนะคะ ทางร้านอยู่แถวแถววัดห้วยปลากั้งนะคะ เปิดประมาณแปดโมงถึงห้าโมงค่ะ
แปดโมงถึง
เดี๋ยวเราหามุมสวยๆถ่ายก่อนนะคะ นี่มุมนี้เลยส่องกระจกถ้าแบบส่องกระจกล้างมือนะคะ หันหันหน้ามาหาพี่หน่อยค่ะ โอเคค่ะ อุ้ยสวย เรามาชมสวนกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
อันนี้เป็น
อันนี้ก็จะมีละอองน้ำนิดนึงก็ต้องระวังกล้องนิดนึงนะคะ
signature เขาเริ่มติด
ละอองตรงนี้ก็ไม่เยอะนะคะ
เออโอ้ย
ใช่
ระวัง
<laughs> เกือบล่วงแล้ว
ตากล้องระวัง
เออ ไม่ได้นะ
กล้องนั้นเลย
อีตรงเนี้ยขอขอแบบย้อนแสงน้อง หนึ่งสองสาม นี่มองบนค่ะ อ่ามองบนนะคะ
มองบน มองบนไงมองบนเลย
อ่า มีน้ำตกด้วยนะคะ นี่อ่ะอ่ะน้องหญิงน้องลองไปนั่งยองๆ
สไตล์ญี่ปุ่น
<laughs> น้องหญิง น้องหญิงลองลองไปนั่งยองๆ เออ นั่งนั่งยองๆลูก เออพอขายสวยนะไม่ขายขำนะลูกนะอุ้ยสวยอุ้ยมุมนี้สวย
เออสวยสวยสวย
มุมนี้สวยค่ะ หนึ่งสองสาม ต่อมาค่ะ มุมกระบองเพชรค่ะ มุมกระบองเพชรก็เหงื่อแตกละ
จะแตกแล้วเดี๋ยวดิ
นะ สงสารนางแบบจังเลยนู่นไปอยู่จุดนู้นเลยลูก อ่า สวยค่ะ สวยมุมนี้สวยมากหนึ่งสองส ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านนอกเลยนะคะ มามุมต่อไปกันเลย
ถ่ายแบบธรรมดา
ถ่ายถ่ายแบบตอนตักแล้วแล้วน้องหญิงก็
เป็นกำลังใจ
เออยืนยืนแบบเป็นกำลังใจให้อ่ะหนึ่งสองสามนะหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามน่ารักนะนี่นะคะคือมุมน้ำตกนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้เลย จุดถ่ายรูปต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
มาตามมาเลย มาทั้งสามคน
กำลังเคโย
สลาเฮโยสลาเฮโยน้องไตเติ้ล อุ้ยน่ารักอ่ะใจเอใจเองตัวเอง
พูดอะไรกัน
ตรงนี้นะคะ อาจจะเสียววูบวาบนิดนึงนะคะ อาจจะดูเสียวนิดนึงใครที่ใส่กระโปรงมาก็ต้องระวังกระโปรงนิดนึงนะคะ นี่มุมนี้ค่ะ อุ้ยบรรยากาศดีอ่ะ
วิวแบบ
พาโนรามาเลยสามร้อยหกสิบองศา
วันนี้เราก็จะมาแนะนำเมนูที่ร้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อตุ๋นสามสีนะคะ แบบนี้เลย นี่ส่วนของน้องไตเติ้ล
อ่าอันนี้เป็นสเต็ก ribeye นะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็มายองเนส
อ่า
แล้วก็เกรวี่ค่ะ
อ่า
ก็จะเป็นสเต็กเนื้อพริกอะไรนะพริกไทยดำ
สเต็กเนื้อ picanha
พริกคันย่า พริกคันย่า
อ่าพี่ธัญญาถ้าใครได้ผ่านมาแถวนี้ก็เออแนะนำ
อ่า
มีทั้งอาหารแล้วก็กาแฟให้เลือกได้เยอะหลากหลายมาก
เมนูเลยค่ะ ใช่อาหารและกาแฟให้เลือกเยอะมาก
ครับ น้องน้องน้องหญิงกินไม่คุยเลยอะ <laughs> ไม่คุยเลย
มันอร่อย
กำลังอร่อยเลยโอ้โหดูดิ
อร่อย น้องหญิงบอกอร่อยอ่ะ
แนะนำเลยค่ะร้านนี้บรรยากาศสดชื่นมากบรรยากาศดีร่มรื่นนะคะแล้ว
อ่า อืม
ถ้ามาตอนเย็นน่าจะ
ก็ ใช่เรานั่งตรงเนี้ยนั่งข้างบนนี้คือมีวิวที่เห็นไปทางวัดห้วยปลากั้งด้วยแนะนำ
เออมาตอน
จะเห็นเจ้าแม่กวนอิม
ร้านนี้เลยค่ะ ใช่
เห็นข้างหลังเราไหมคะ จะมีน้ำตกด้วยนะคะ น้ำตกแบบเสียงฟังเสียงแล้วแบบเพลินหูมากเลยค่ะ นั่งกินบรรยากาศดีๆ ชิลๆไปอย่างนี้นะคะ
อืมต้องตอน
เขาตุ๋นมาแบบว่า
เป็นแบบเป็นเนื้อตุ๋นที่แบบว่า
น่าจะใช้เวลานานมาก
สามรสอ่ะอืม
อืมตอนไหนตอนนี้
เนื้อตุ๋นจนแบบกินแล้วแบบละลายในปากไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นอะไรเลย
อืม
อุ้ยอันนี้เนื้อแบบ
พี่คันย่า
ช่วงกลางๆแบบเนื้อนุ่มมา น้องไตเติ้ลหั่นมาให้แบบช่วงกลางๆตรงเนี้ยคือเนื้อแบบนุ่มเลยอ่ะ
จิ้มกับน้ำจิ้มนี่คือเข้ากันแบบดีมาก
เอ อ
เข้ากันดีมาก
เนี่ยชอบจิ้มแจ่วนะคะเนี่ยจิ้มแจ่วอ่าเราเข้ามาดูในร้านกันนะคะว่าเป็นยังไง
จิ้มแจ่ว
จุดสั่งกาแฟนะคะ มาถึงร้านก็มาสั่งกาแฟก่อนได้เลยนะคะ
มีเค้ก
มีเค้ก
มีเค้กด้วยพี่ๆน่ารักมาก
ลองพาไปดูเมนู
พี่ๆบริการน่ารักมาก
อ่าลองพาไปดูเมนูสิ
อ่า
เมนู
แล้วหนู
เมนูมีเมนูแนะนำไหมคะทางร้าน
เป็นอลิซาเบธ
อ๋ออันนี้เป็นอ่า
อลิซาเบธ
นี่หนังสือเมนู
นี่เป็นเมนูยำ เมนูซุป อาหารจานเดียวก็มีนะคะ แล้วก็ มีผัดไทย ข้าวคลุกกะปิ
กับข้าวอ่าสเต็ก
ใช่ แล้วก็ main course ก็จะเป็นพวกสเต็กต่างๆ
อ่า เอา
เมนูกาแฟนี่เขามีภาพประกอบ
อ่าอันนี้เมนูกาแฟ
ว้าว
ด้วย อืม
มาต่อด้วยข้างบนนะคะ คือจะเป็นเหมือนห้องประชุมนะคะ ที่คนที่ต้องการเป็นความส่วนตัวหน่อย หรือว่าจะมาประชุมงานก็สามารถขึ้นมาประชุมได้นะคะ ลองขึ้นไปข้างบนกันเลยค่ะว่า ห้องประชุมก็จะเป็นแบบนี้เลย
เป็นโซนประชุมนะคะ
ว้าวกว้างมาก
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมีระเบียงด้วยนะ
มีแอร์ด้วย
มีระเบียงเนี่ยดูดิ ชมวิวชมบรรยากาศแบบว่าวิวทิวทัศน์แบบจะเห็นแบบได้ชัดเจนมากเลยอ่ะเนาะ
ว้าว ครบเลย ทุกอย่างครบเลย
น้องหญิง
เย็น ก็อยากอยู่ตรงนี้นานๆจัง
ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา ถ้าเธออยากได้คนที่ดีก็
ยังไงออนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ยังไงก็อยากให้ออนไปรีวิวคาเฟ่ที่ไหนก็แนะนำออนมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย